สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่าน วันนี้มีข่าวสารการรับสมัครงาน ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นของบริษัทที่ชื่อว่าโชควัฒนานะครับ โชควัฒนารับสมัครพนักงานตำแหน่งที่รับสมัครก็คือการตลาดหนึ่งตำแหน่ง กราฟิกหนึ่งตำแหน่ง บุคคล ไอ ที หนึ่งตำแหน่ง ฝ่ายตรวจสอบนะครับ ไอ เอ็ม หนึ่งตำแหน่ง จัดส่งโลจิสติกหนึ่งตำแหน่ง พนักงานขายสินค้า พี ซี หลายตำแหน่ง หัวหน้าคลังสินค้า อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ วุฒิการศึกษา ปวช ขึ้นไป สาม ตำแหน่ง พนักงานขับรถหกล้อนะครับ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ไม่จำกัดวุฒิ หนึ่ง ตำแหน่ง พนักงานป้องกันความสูญเสีย แอล พี สอง ตำแหน่ง เป็นเพศชายหรือว่าหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาก็ปวส ขึ้นไป คุณสมบัติในภาพรวมนะครับ ก็คือว่าเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาม หก ขึ้นไป หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ เปิดรับสมัครทุกวันนะครับ เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ เก้าโมงเช้าถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สามศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ บริษัทเนี่ยคือโชควัฒนาโฮมเซ็นเตอร์จำกัดนะครับ เปิดรับสมัครพนักงานจำนวนมาก เบอร์โทรฝ่าย เอช อาร์ ก็เป็นเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ผมว่าท่านจะสมัครตำแหน่งไหนที่ปรากฏนี่นะ ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจ คุณสมบัติตรงตำแหน่งไหนก็สามารถไปสมัครได้แต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอให้ทุกท่านที่หางานอยู่ได้งานทำทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ